ทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ติดกดทุยถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องใหม่ฝากไปกดติดตามหน่อยนะครับชื่อช่องว่ารังแกเคะฉันแน่นนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ไปกดยังกดแล้วฟังนิยายกันเลยเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวาตานาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Dear เพียงหมื่นลี้โดย ShyLy ตอนที่ยี่สิบสามนะครับนิยายเรื่องนี้มี E-book ถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนไม่ได้รีบกลับเด็กหนุ่มโอเมก้าอุ้มท้องเด็กครรภ์เจ็ดเดือนกำลังนั่งตัวเกร็งแข็งทื่ออยู่กับเก้าอี้ในร้านกาแฟของพี่นีนแต่วันนี้ไม่ปกติตรงที่มีหญิงคุ้นหน้าคุ้นตาแม้จะเจอกันไม่บ่อยครั้งนักนั่งอยู่ตรงข้ามในโต๊ะเดิมท่วงท่าเดิมแต่แววตาคล้ายจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยแค่เล็กน้อยอะนะข้าวของในถุงมียี่ห้อใบหนึ่งวางลงตรงกลางพร้อมกับพวงผกาที่ขยับนั่งในท่วงท่าไว้เชิงเช่นเคยดวงตากลมมองพินิจของข้างในไม่ได้แตะต้องอะไรเขาเองก็ระวังตัวเหมือนกันสะดุ้งทุกครั้งที่มืออีกฝ่ายขยับหวาดเสียวผวาทุกทีที่แก้วกาแฟถูกยกขึ้นจิบรอบนี้ถ้าสาดมาจริงๆความร้อนจะโดนลูกไปด้วยและเขาคงไม่ยอมโดนอยู่เฉยๆแบบครั้งที่แล้วแน่นอนมีอะไรกับผมเหรอครับเพียงตัดสินใจถามเพราะนั่งอย่างเชิงกันไปมาสักพักแล้วมันเสียเวลาทำงานของเขาพวงผกาเหลือบตาลงมองถุงตรงกลางแล้วกรีดกลายมือมาทางเพียง
ฉันให้
ให้ทำไมครับ
เธอนี่มัน เฮ้ย
พวงผกาถอนหายใจมือยกขึ้นกอดอกหลังเอนพิงเก้าอี้
ของหลานฉัน ฉันเลือกซื้อของดีๆทั้งนั้น
ของลูกผมเพียงเลิกคิ้วขึ้นสูงขยับศีรษะไปมาดูถุงสีคล้ำว่าใช่ของเด็กอ่อนจริงๆไหมหรือแค่กลลวง
ใช่สิ ฉันไม่ซื้อให้เธอหรอก
ถ้าผมไม่รับจะ
รับไป ฉันไม่จำเป็นต้องมีลูกเล่นอะไรกับเด็กที่กำลังเกิดหรือแม้แต่กับเธอ
เพียงนั่งฟังอย่างตั้งใจมือยกขึ้นลูบพุงในชุดคลุมท้องสีครีมตัวยาวประเมินสถานการณ์ว่าเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนหรือควรรับมาดีหรือไม่แต่จากที่เทียบกับหลายๆครั้งที่เจอกันคุณพวงผกาในวันนี้เหมือนจะมีความเป็นมิตรกว่าทุกครั้งน้ำเสียงคำพูดท่าทางไม่ได้น่ากลัวแบบครั้งก่อนซึ่งมันก็หลายเดือนมาแล้ว
ฉันค่อนข้างผิดหวังมากที่ตาลีเลือกโอเมก้ามาเป็นคู่ชีวิต แทนที่จะเป็นอัลฟาที่เหมาะสมกัน แต่ในเมื่อมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เพราะลูกฉันเลือกเธอ
คุณจะพูดอะไรครับเพียงอยากให้เขาเรื่องสักทีขี้เกียจมานั่งคุยมาลุ้นต่อไปจะเจอกับอะไรถึงคุณหมื่นลี้จะตัดขาดทุกอย่างออกมาจากบ้านแล้วแต่ยังไงซะคนคนนี้ก็ยังคงเป็นแม่ของสามีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปได้พวงผกามองเด็กน้อยนิ่งๆขยับถุงเลื่อนเข้าหาอีกฝ่ายมากขึ้น
รับไป ของรับขวัญหลานฉัน
ให้ผมจริงๆใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าหลอกให้ผมรับมาแล้วคุณไปบอกคนอื่นว่าผมอยากได้นะครับ
ฉันดูแย่ขนาดนั้นเลยหรือไง
ตรงๆก็ใช่ครับ เพียงยอมรับตรงๆนั่นทำให้หญิงสูงวัยถึงกับขมวดคิ้วมุ่น มือคว้าขาแว่นกันแดดขึ้นมาสวม
หลานฉันเพศอะไร
ใช่ครับ
ถือว่าฉันซื้อมาถูก
ถึงน้ำเสียงจะฟังดูห้วนๆแต่สำหรับเพียงคิดว่ามันนุ่มกว่าเดิมมากก่อนเจ้าตัวจะลุกขึ้นยืน
แล้วฉันจะแวะมาหา ดูแลลูกเธอให้ดี ขาดตกขาดเหลืออะไร ก็บอกฉัน แล้วบอกให้ตาลีมาหาฉันบ้างทำไมไม่ลำบากเธอจนเกินไป ลาก่อน
เหมือนในหนังเลย เพียงรีบยกมือไหว้แทบไม่ทันก่อนหญิงร่างเล็กจะเดินออกไปจากร้านเขาค่อนข้างแปลกใจมากหลังจากไม่เจอกันสักพักใหญ่ว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนไปมากจริงๆจนอดตะลึงไม่ได้ นีนกับทอยที่แอบลอบมองถึงกับวิ่งปรีเข้ามาหาทันทีที่เพียงอยู่คนเดียวด้วยความตกใจมองจ้องต้องการคำตอบที่รู้ๆกันอยู่ เขามาดี
นี่ถุงอะไรอ่ะ ถุงที่บังคับแกเลิกกับสามีหรือเปล่า
นีนสันนิษฐานเอาง่ายๆมองถุงที่ไม่น่าไว้ใจตรงหน้า
หรือเขาเอาของมาปิดปากเพียงเหรอ
ทอยใช้นิ้วจิ้มๆทำตาใส่ซื่อ เปล่าเขาเอาของมาให้ลูกผมอะ แน่นอนทุกคนตะลึงกับคำตอบเขายังตกใจอยู่เลยตอนแรกที่เดินเข้ามานึกว่าจะมาหาเรื่องเหมือนเคยแต่มันไม่ใช่ไงมันแปลกไปกว่าเดิมแถมยังได้ของมาอีก
แน่ใจเหรอ ลองดูหรือยัง
ยังพี่งั้นผมเปิดนะ
โอเค พี่จะเป็นพยานให้ด้วยถ้ามันไม่ใช่ตามที่ป้าคนนั้นพูดเนี่ย
เพียงดึงถุงมาใกล้ตัวหย่อนมือลงไปก่อนแต่แต่ชิ้นแรกได้ก็หยิบออกมาวางบนโต๊ะทีละชิ้นทีละชิ้นจนหมด
กำไลข้อเท้าทองแท้เลยปะเนี่ย
นีนหยิบกล่องกำมะหยี่มาถือพอเปิดออกเห็นกำไลข้อเท้าสีทอง มือบีบๆคลำๆกับสีทองอร่ามที่น่าจะเป็นทองแท้แน่นอน น่าจะแท้ครับ
และนี่ใบอะไรอ่ะ
ทอยหยิบซองยาวมาถือส่งให้เพียงเปิดเด็กหนุ่มก็ไม่ได้ติดใจอะไรรับมาเปิดงงๆคิดว่ามันน่าจะเป็นซองผ้าป่ารวมทำบุญวัดไหนสักวัดรูปร่างหน้าตามันคล้ายๆกัน แต่พอเปิดออกมาจริงๆมันไร้คำพูดและได้แค่กระพริบตาและจับหาชีพจรเท่านั้น ไม่รู้ว่าใครเป็นลมก่อนระหว่างเพียงกับนีน
เอ๊ะร้อย ร้อยล้าน
ทอยจับเลขศูนย์จนครบบนเช็คเงินสดน้ำเสียงตะกุกตะกักมองใบบนมือเพื่อด้วยตาพร่าเบลอไปหมด ร้อยล้านไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ร้อยล้านบาทถ้วน มีโน้ตด้วย เด็กน้อยหยิบโน้ตใบหลังมาอ่านลายมือนักธุรกิจของคุณภูมิปากาสวยมากอำนาจมากมายแม้จะเป็นตัวอักษรไม่กี่คำ
ไม่ต้องคืน ฉันให้ต้อนรับหลานไม่ได้ให้เธอ ไม่ต้องคืน ฉันให้ต้อนรับหลานไม่ได้ให้เธอ
นีนอ่านทุกคำแล้วเบะปากใส่
โอ้โห ฮะ ดูเขียนเขาสิ และถามหน่อยนะมันก็ต้องตกมาอยู่กับเพียงไหมล่ะ กว่าการข่าวจะโตเป็นหนุ่มอะ
นั่นสิพี่แต่เดี๋ยวผมว่าจะเปิดบัญชีให้ลูกอะเอาเงินนี่เก็บไว้ให้เขาถ้าให้คืนก็คงไม่ยอมรับคืนหรอก
ก็ดีนะเพียง เราว่ามันเก็บไว้เป็นอนาคตของลูกได้เลย
เพียงค่อนข้างเห็นด้วยกับทอย ถึงเขาจะไม่อยากได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเก็บไว้ให้ลูกแล้วมาจากย่า ลูกคงจะดีใจมาก โตมาเป็นกองเงินกองทองไปเลย เอาให้ไม่ยากไม่จน ได้เรียนสูงๆทำอะไรก็ได้ที่อยากทำก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เพียงพับใบเช็คเก็บลงซองคล้ายซองผ้าป่าเหมือนเดิม ก่อนจะหยิบจับนู่นนี่อย่างอื่นมาดู ทั้งสร้อยทองไม่รู้กี่บาทเส้นใหญ่มาก กำไลเท้าทอง รถของเล่นทำจากวัสดุเนื้อดี และของใช้เด็กอีกมากมายไม่เว้นแม้แต่ขวดนม
ของเยอะจัง จะเอากลับไงเนี่ย
เพียงบ่นพึมพำวันนี้คุณสามีมีประชุมจนดึกและเขาจะต้องกลับแท็กซี่ แต่ก็กลัวเหมือนกัน บอกตรงๆว่าแท็กซี่สมัยนี้ไว้ใจยาก และยิ่งมีของราคารวมๆหลายล้านบาทในมือก็เหมือนต้องระแวงมากขึ้นอีกหลายเท่า
กลับพร้อมเราไหม
ทอยเสนอยกยิ้มให้ พยักหน้าน้อยๆเชิญชวนอีก
แล้วจะเกะกะไหม ไม่หรอก แต่น้องเขาเหมือนจะฆ่าเราตลอดเลย
ทอยยิ้มกว้างกลั้นขำ มือยกขึ้นโบกไปมา
<laughs> ไม่หรอก มันก็หน้าแบบนั้นตลอดอะ
ไม่ชินสักที แต่กลับด้วยก็ได้ พรุ่งนี้เดี๋ยวให้พี่ลิมาส่ง
โอเค
เพียงเก็บของใส่ถุงอย่างเดิม และเดินมาวางแอบไว้หลังเคาน์เตอร์ ส่วนเช็คเก็บไว้กับตัวเองปลอดภัยที่สุด วันนี้เขากลับพร้อมกับทอย ซึ่งแฟนทอยจะมารับทุกเย็นอยู่แล้ว แต่นานๆทีจะเจอกันน่ะ การเจอในแต่ละครั้งก็มักจะทำหน้าเบื่อหน่ายใส่ตลอด ไม่สบอารมณ์กับอะไรสักอย่างนอกจากทอย รถหรูราคาแพงจอดเทียบตรงที่เดิม ตำแหน่งเดิม เวลาเดิมๆของทุกๆวัน แต่ทว่าวันนี้มีแขกพุงโตขยับขึ้นนั่งมาด้วย พร้อมทอยที่แบกถุงมาให้กลัวเพื่อจะลำบาก ก่อนจะย้ายไปนั่งเบาะด้านหน้า เพียงนั่งเอนพิงกับเบาะสบายใจ ตวัดสายตามองคนที่มองผ่านกระจกมองหลังมา แล้วก็เบนสายตาออกไปมองทอยแทน หน้าตาเขาจะหาเรื่องเลย ให้ส่งที่ไหน
อ่า บ้านที่มึงไปส่งกูงานแต่งอะ
นี่แหละทอย อยู่กับเขาจะพูดจาน่ารัก แต่อยู่กับแฟนก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง มันเหมือนจะดุเถื่อนไปพร้อมๆกัน ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะอายุน้อยกว่า แต่ก็ไม่ได้มีการเคารพใครใดๆทั้งสิ้น แต่ก็เริ่มเชื่อแล้วว่าที่ทอยบอกว่าเซียเป็นมาเฟีย กลิ่นอายในรถรวมถึงรอบตัวน่ากลัวมาก อืม เซียตอบสั้นๆในลำคอ ก่อนจะหมุนพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียวออกจากที่จอด เพียงมองถนนด้านข้างพลางแชทคุยกับสามีไปด้วยว่าขึ้นรถแล้วปลอดภัยดีมาก มึง เสียงในรถดังแว่วๆเข้าหู เพียงทำไปไม่ใส่ใจก็มองแต่หน้าจอโทรศัพท์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้กับข้อความเป็นห่วงนักหนาของหมื่นลี้
ว่า
กูจำทางไม่ได้แล้ว
แล้วเมื่อกี้จะอืมทำไม
ไปทางไหน
อ่า
ทอยอ้ำอึ้งเล็กน้อยยกมือขึ้นชี้นำทางแทน
ก็นึกว่าจำได้
มันไม่ใช่เรื่องของมึง เสียตอบแบบเสียงเย็นเฉียบ หมุนพวงมาลัยด้วยมือขวา ปกติเขาจะขับแบบนี้ตลอด มันชินกว่าสองมือ ก็เลย ไม่จำ เพียงเหลือบตาขึ้นมองเซียผ่านกระจกมองหลัง หรีตาหาเรื่องเด็กอัลฟารุ่นน้องที่ตอบกวนประสาทไม่เลิกรา รู้งี้ตอนทอยมาปรึกษาปัญหาเรื่องของมันน่าจะบอกให้เลิกๆไปซะ กวนชะมัด ทอยไม่ได้ตอบอะไร แล้วชี้มือบอกทางไปเรื่อยๆ เพราะมันอยู่ในหมู่บ้านหลายซอกหลายซอย แต่เสื้อแขนกุดของเซียทำให้รอยสักตั้งแต่ต้นแขนโดดขึ้นมา ถ้ามองไม่ผิดน่าจะมังกรเลื้อยลงไปที่มือเป็นรอยสักที่ละเอียดมาก ราคาน่าจะไม่เบา แถมยังดูมีออร่าความโหดแปลกๆอีกต่างหาก เขาก็เคยได้ยินมาบ้างนะ พวกแบบเสลักตระกูลอะไรแบบนี้ หรือมังกรจะเป็นของตระกูลเซีย หรือแค่สักเพราะสวยเฉยๆ แต่มันดูโหดมาก และปากมันก็เหมือนพร้อมจะพ่นไฟตลอดเวลา
ถึงแล้วเพียง มาเดี๋ยวเราช่วยถือถุงเข้าบ้าน
เสียงของทอยเรียกสติเพียงให้ละสายตาออกมาจากท่อนแขนนั่น เขารู้สึกว่าเซียเหลือบมามองแวบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจ มือเปิดประตูออกส่งถุงให้ทอยถือ ชักชวนกันเดินเข้ามาในบ้าน เออทอย รอยสักอะ
หืม ของเซียเหรอ
อืม มันมีความหมายไหม ทอยทำท่านึกเล็กน้อย
ก็เคยเห็นบอกอยู่นะว่าเป็นของตระกูลนะ ถ้าใครแตะรอยสักโดยที่เจ้าของรอยไม่ได้อนุญาตจะตายอ่ะ ฮะ
เพียงรีบปิดปากตัวเองทันที เบาเสียงลงจะเป็นกระซิบ
ทำไมถึงตายอ่ะ ไม่รู้นะเสียไม่ได้บอก แต่เราแตะได้ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ทอยถือถุงมาวางไว้ที่ในบ้าน ส่งยิ้มให้น้อย
ไปแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกัน
ๆ ขอบใจมากเลยทั้งคู่ กลับดีๆนะ เพียงเดินมายืนส่งเพื่อนที่หน้าประตูบ้าน ก่อนรถหรูจะเคลื่อนตัวออกไป หวนนึกถึงคำพูดของทอยเมื่อครู่แล้วเสียวสันหลังว่า
ใครแตะรอยจะต้องตายงั้นเหรอ ดีนะไม่ไปจับมันน่ะ แค่มองยังน่ากลัวเลย
เด็กหนุ่มเปลื้องผ้าจนเปลือย ค่อยๆก้าวขาลงอ่างอาบน้ำอุ่นที่เปิดเอาไว้จนเต็ม ขยับตัวลงนั่งจนน้ำล้นออกมา มือเล็กวางเปิดไว้ด้านบนให้มันลอยไปลอยมา อีกสองเดือนเขาจะคลอดแล้ว และหลังจากนั้นท้องก็จะยุบลง เขาคงคิดถึงตอนท้องมากแน่ๆ ทุกคนดูแลเขาดีมาก แทบไม่ได้ทำงานหนักเลย ประคบประหงมไม่ห่างกายโดยเฉพาะคุณหมื่นลี้สามีแห่งชาติ คนไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เขาพยายามจะหนี ได้หนีจริง แล้วก็โดนเจอตัวอย่างง่ายดาย
พ่อเราน่ะมันดื้อ ไล่ก็ไม่ไป ดื้อมากๆ
นิ้วเล็กจิ้มลงมันพุงไปด้วยปากบ่นไปด้วย กังหันตอบรับด้วยการถีบท้องจะเป็นรอยเท้านูนขึ้นมา
อะไรครับลูก แต่ทวงแม่หรือช่วยพ่อบ่นกันแน่เนี่ย
กังหันยังคงถีบไปมาจนเพียงเริ่มเหนื่อย หลังเล็กเอนพิงขอบอ่างเงยศีรษะขึ้นหลับตาพักผ่อน น่าจะอีกนานกว่าคุณเหมยลี่จะกลับ คิดถึงจัง ถ้าวันนี้รีบกลับได้ก็ดีสินะ
ห่วง ห่วงแต่โทรศัพท์นะพี่ลิ
เอวาเอ่ยแซวบนโต๊ะมีเอกสารมากมายวางกองอยู่ แต่ชายหนุ่มหนึ่งเดียวพะวักพะวนอยู่แต่กับโทรศัพท์มือถือที่หยิบวางๆอยู่หลายที ไม่ได้ว่าคุยกับใครหรือลังเลอะไรนะ แต่กำลังมองนาฬิกาบนหน้าจอ เพียงรอพี่กินข้าวเนอะ
อ้าว พี่ไม่ได้บอกเหรอว่าวันนี้กลับดึกเน่ะ
แพรพูดขึ้นบ้างเท้าคางลงกับโต๊ะมองเหมือนลิ้ดูกระวนกระวายเป็นพิเศษ บอกแต่เพียงบอกจะรอ
แบบนั้นก็แย่สิ ยังหาข้อสรุปไม่ได้เลย
เอวาพูดอย่างคิดหนักหันมองคนรักที่ไม่รู้จะทำยังไงเพียงก็ท้องให้คนท้องมานั่งรอไม่กินข้าวกินปลาก็ไม่ดีอีกแต่ก็เข้าใจว่าอยากกินพร้อมสามี มันไม่แปลกอะไรสำหรับคนที่รักกันมากและมีกันในทุกๆวันอย่างคู่พี่หมื่นลี้
เอางี้ ยกงานไปบ้านพี่ลีเลยค่ะทำที่นั่นเลยแพรวก็เริ่มหิวแล้วด้วย
พอได้ยินคำว่ากลับบ้านไปกินข้าวมือลีก็เด้งตัวลุกขึ้นนั่งหน้าตาสดใสทันทีเขาไม่ค่อยจะอยากกลับบ้านเท่าไหร่หรอกไม่เลยแค่ตอนนี้มือกำลังเก็บเอกสารรวมๆมากองไว้เรียบร้อยแล้วด้วยความว่องไว
ก็ ไม่ค่อยไวเลยนะคะ
ไปไปทำงานบ้านพี่
เออ
เอวาอึ้งแต่มือก็รีบเก็บงานมาถือ
ก็ได้ค่ะ เอวาจำที่อยู่ได้
งั้นไปเจอกันที่บ้านพี่นะพี่ไปก่อน แล้วร่างสูงใบหน้าหล่อเหลาก็เดินหายไปหลังบานประตูที่เลื่อนปิดทั้งหมด นี่ตั้งแต่แพรพูดคำว่ายกงานไปบ้านพี่ลีได้ไม่ถึงสามนาทีเลยด้วยซ้ำ
แพรว ค่ะ พี่ลีเปลี่ยนไปมากเลยนะ แพรวคิดเหมือนกันไหม
เอวาหันมาถามคนรักซึ่งแพรวได้แค่ยิ้มละมุนกลับไป
ไม่น่าถามเลยที่รัก เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย
เอาละก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับถ้าใครอยากติดตามผลงานคุณนักเขียนShyLyเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันได้นะครับตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป เชียร์ไปครับ สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยังอาบ
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกดซับยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด